สวัสดีคุณผู้ฟังที่ติดตามฟังเรื่องผีลี้ลับทุกท่าน และเพื่อเป็นการขอบคุณ คุณผู้ฟังเรื่องผีลี้ลับที่ติดตามกันมาเกิน หนึ่งหมื่น subscribe ทางเรื่องผีลี้ลับจึงได้มีคำทำนาย ที่มีพรายกระซิบ หยิบยกมาให้ฟังกัน เพื่อเป็นการขอบคุณและติดตามกันต่อไป และก่อนที่จะไปฟังคำทำนายของดวงผีบอก ขอให้ทุกท่าน กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องเรื่องผีลี้ลับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่น่าติดตาม ดวงผีบอกที่บอกกับคุณที่เกิดราศีเมถุน หรือเกิดในเดือนมิถุนายน บอกในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานใครที่เป็นเจ้าของกิจการหรือเจ้าของบริษัท หากมีความคิดที่จะนำเงินมาลงทุนเพิ่มอีกเยอะเพื่อขยายกิจการ ก็อาจจะเจออุปสรรคจนขยายต่อไม่ได้ ผีบอกให้ชะลอไปก่อน ยังไม่ควรทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ ผีบอกให้เอางานเก่า ขึ้นมาปัดฝุ่นทำใหม่ กลับไปสะสางงานที่ค้างค้างมาจากปลายปีที่แล้ว หรือท่านใดที่ค้าขาย ลองนำของเก่า หรือของที่ไม่ใช่ของกินที่ยังค้างสต็อกอยู่ เอากลับออกมาทำตลาดขายใหม่ ก็จะได้ผลดี โดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มเยอะ แต่ให้คุณทำงานด้วยตัวคุณเองให้มากขึ้นกว่าเดิม ไม่เว้นแม้แต่ท่านที่มีกิจการใหญ่โต หรือเป็นเจ้าของกิจการที่มีลูกน้องมากมาย เพราะถ้าคุณปล่อยให้ลูกน้องคนงานทำทั้งหมด ต้องระวังว่าจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าหากมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ผีบอกว่าให้คุณไปปรึกษาผู้ใหญ่ที่นับถือ ก็จะได้รับความช่วยเหลือ ในสิ่งที่ผิดพลาดไปได้ ด้านการเงิน ช่วงนี้รายจ่ายมากกว่ารายรับ และรายรับของคุณ กว่าจะได้เงินมา ก็ต้องใช้ความมานะอดทน และพอได้เงินมา ก็ต้องจ่ายออกไปหมด หรือใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ก็ให้ระวังการถูกโกง อาจจะมีคนโกงคุณ ทีละเล็ก ทีละน้อย แต่พอสะสมกันเข้า ก็เป็นมูลค่าที่สูงได้ จึงจำเป็นมากที่เจ้าของธุรกิจร้านค้า ต้องเข้าร้านหรือเข้ามาดูกิจการ โดยเฉพาะเรื่องรายได้ หรือรายรับรายจ่ายของร้านหรือกิจการอย่างจริงจัง ถึงแม้จะมีพนักงานบัญชีการเงินที่มีอยู่แล้ว ตัวคุณเองก็ต้องจัดการการเงินอย่างเป็นระบบ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายส่วนตัวที่เอาไว้เช็คเองดูเอง ให้ชัดเจน ให้ละเอียด มันถึงจะทำให้คุณรอดพ้นจากปัญหา เรื่องเงินเงินทองทองตกหล่นสูญหายระหว่างทางได้ ด้านความรัก ในช่วงที่ผ่านมา ความรักของคุณอาจจะไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะกับคนที่แต่งงาน หรือคนที่มีคู่อยู่แล้ว ในเดือนนี้ ผีบอกว่า พวกคุณก็ยังคงต้องใช้ความอดทนอีกพอสมควร ส่วนคนโสด ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่จะมองหาใคร หรือลองเปิดใจคบคนใหม่ๆดูได้ ด้านสุขภาพ ร่างกายของคุณโดยรวมแข็งแรงดี จะมีแค่เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ที่เดี๋ยวเป็นเองก็หายเองได้ เพียงแค่คุณดูแลสุขภาพ กินอาหารดีๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายคุณมากขึ้น สีและเครื่องประดับที่ส่งเสริมดวงชะตาของคนราศีเมถุน ผีบอกว่าให้ลองใช้เครื่องประดับสีแดง เพราะจะส่งเสริมด้านความสุข ความมั่งมี รวมถึงมีโชคเรื่องการงานและความรักอีกด้วย เครื่องประดับสีแดง เช่นไพลิน จะเสริมบารมีให้ผู้คนรักใคร่นับถือ ช่วยลดปัญหาระหว่างการทำงาน ส่วนเคล็ดลับมงคลสำหรับคนที่เกิดราศีเมถุน คุณควรไปสักการะพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเพื่อความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงิน และนี่ก็คือดวงผีบอกของคุณที่เกิดราศีเมถุน ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามช่องเรื่องผีลี้ลับ เพื่อฟังเรื่องราวอื่นๆ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุข ประสบโชคดี จากดวงผีบอก